ตอนนี้เราอยู่ที่ Decathlon สาขา Pattaya นะครับ วันนี้เราจะมาซื้อสกูตเตอร์นะครับสำหรับออสตินและทุกคนในบ้าน <laughs> สินค้าเพียบเลยสกูตเตอร์ก็เลือกเอาที่เหมาะสม
เอาของแบบนี้ได้
โอเค อ่า นี่ อันนี้ดีเลยพับได้ แล้วก็เด็กก็ได้ ผู้ใหญ่ก็ได้อ่าออสตินเล่นดิ เบรก เบรกแบบชาว skater นะครับ แบบนี้ใช่ไหมสีนี้อ่ะ อ่า เท่าไหร่สองพันสองพันบาท
อะไร แกะดู
อืม <laughs> สินค้านี้ไม่ใช่เซิร์ฟสเก็ตนะจ๊ะ อันนี้คือ cruiser นะครับ อ่า cruiser คือการไถไปตรงๆ วันนี้ของเต็มมากเลย ของเยอะมาก อันนี้ก็คือ cruiser เยมบ้า ล้อดีมากครับ นี้เป็นรองเบาะ ราคาถูกมากๆเลยครับ และนี่คือเซิร์ฟสเก็ตรุ่นใหม่ที่เขาออกมา โห นี่เป็นไง มีทั้งหมดสามสี นี่ตัวแรกบอร์ดนก ทำเป็นเซิร์ฟสเก็ตให้แล้วเรียบร้อย เปิดหน้ายางให้ด้วย snap กันเพลินเลย เปิดหน้ายางให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อืม ก็มีให้ลอง ลองดู ราคาเท่าไหร่ สามพันสี่ ถูกมาก ไม้ยังดี สุดยอด
โต
เดี๋ยวค่อยมาเอา เดี๋ยวไปรีวิวให้ดูคนนี้ชื่อพี่ปิ๊กนะครับ พี่ปิ๊กตอนนี้ไปอยู่สาขานวมินทร์เรียบร้อย เป็นเด็กหนุ่มกรุงเทพตามหาความฝัน <laughs> แล้ว
ไหนอ่านดูดิ
แล้วแล้วสิ่งที่ชาวแคมปิ้งรอคอยก็มาถึง
หนึ่งห้า
ก็คือรถเข็นของ Decathlon ทำเป็นล้อใหญ่แล้วครับ <laughs> ทำเป็นล้อโตแล้ว เข็นง่ายมาก
พ่อคะไหนอ่านดูดิ
ครับศูนย์ เจ็ดสามสอง คนอะไรสีอะไร
นี้
อ่าครับ วันนี้เขามีกิจกรรมนะครับ ประมาณว่าถ้าเกิดให้ rate ใน Google Map นะครับ rate ร้านก็จะได้รับถุงถุงผ้า Decathlon แบบนี้นะครับ นี่ โอเคก็มาลงทะเบียนที่ตรงนี้ได้เลยด้านข้างนะครับ มีเฉพาะที่สาขาพัทยาด้วยทำหนึ่งเครื่องก็ได้หนึ่งถุงนะครับ เราได้มาแล้วสองถุง นี่ สองถุง อ่าแต่ใส่อันนี้ไม่ได้นะ อ่า เดี๋ยวนี้เราก็กำลังจะไป เล่นสกูตเตอร์กันนะครับ ที่ซื้อมากัน ไปกันสองคนพ่อลูก แม่ไม่ค่อยสบายปวดหัวเลยอยากอยู่บ้าน พร้อมยัง
พร้อม
โอเค เดี๋ยวเราไปเล่นสกูตเตอร์กัน อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ดงตาล เราอยู่กันที่หาดดงตาลนะครับ อ่า ก็ เดี๋ยวจะมาลองเล่นสกูตเตอร์ดู วันนี้ไม่ได้ติดไมค์นะ ถ่ายกันเองด้วยสองพ่อลูก นี่เจ้าสกูตเตอร์
เย้เย้
oxelo จาก Decathlon จะประกอบตรงนี้หรือว่าจะประกอบตรงไหน แกะตรงนี้เลยป่ะ
ได้
มันจะ มันจะพร้อมเล่นเลยหรือเปล่าไม่รู้ ของมันยศของเอ้ยของมันยศ ของบนรถเยอะหน่อยนะ นั่นเป็นไรคู่มือ อ่าโอเค เปิดแฟลชด้วย ต้องใช้สองมือใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ออสตินเป็นคนถ่ายใช่ไหมครับ
ใช่
โอเค เพราะว่ามันต้องแกะสองมือ จริงๆ อันนี้มันเป็นของเด็กโตนะครับ แต่ว่าวันนั้นลองแล้วออสตินก็เล่นได้ เพราะว่ามันปรับมันปรับเตี้ยได้เยอะมาก แล้วก็เผื่อพ่อกับแม่เล่นด้วย เราก็เลยเลือกซื้อตัวนี้มา แล้วก็เห็นว่ามันพับได้ด้วย ชอบมากเลย อ๋ออันนี้เป็นสายสะพาย
แล้วก็
เป็นสายสะพายกับตัวหกเหลี่ยม ก็อันนี้สายสะพาย เอาไว้ เอาไว้สะพาย
ไว้
เห็นไหม นี่ ข้างนี้ก็เหมือนกัน อ่า นี่ มานี่เสร็จแล้วแฮนด์ โอเค อ่า ถ่าย เห็นหน้าพ่อไหม
ครับ
โอเค อ่า oxelo นะครับ สกูตเตอร์ตัวนี้ก็ ปรับได้ หลายระดับเลยนะครับ ผู้ใหญ่เล่นได้ เด็กก็เล่นได้ นิดนึง อ่า สามระดับนี่ ก็ความสูงประมาณ ร้อยแปดสิบ ร้อยเจ็ดสิบ เล่นได้นะครับ อ่า ระดับ นี่แบบนี้ก็นี่ก็ตีนถ่ายตรงนี้ลูก เห็นไหม
เห็น
อ่า ตรงนี้เป็นที่เบรกข้างหลังนะครับ ฟื๊บ แล้วดูตรงนี้ถ่ายก็ตีนถ่ายตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น grip tape นะครับ สวยเลย
มันเหมือนกีเทปสเก็ตบอร์ดเหรอ
อ่า ใช่ใช่เหมือน grip tape สเก็ตบอร์ดเลยถูกต้องครับ แล้วก็ตรงนี้
มันคืออะไรอ่ะ
อ่า อันนี้เป็นแบบที่พับเก็บได้ อ่า ทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็ปลดตัวนี้ นี่ นะ นี่พับแล้ว